ที่ต่อไปให้ดีที่สุดเลยนะครับก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้ <coughs> ถือว่า ต้องบอกเจตจำนงอันโดยแท้นะว่าคนในกลุ่มของคุณขุยอันนะครับต้องบอกว่าน่ารักจริงๆน่ารักจริงๆแล้วก็
มาก ที่สุดเลย
ดูเป็นกันเองทุกคนเลยนะดูเป็นกันเองทุกคนเลยผมไม่แน่ใจว่ามีใครอยากจะสัมภาษณ์อยากจะถูกเราสัมภาษณ์อีกหรือเปล่าไม่กล้าจริงๆไม่กล้าจริงๆนะครับแต่ว่า
เออผมว่าพี่แนนสัมภาษณ์ได้ทุกคนนะครับเพราะว่าทุกคนมาเพื่อความสุขครับพี่แนน
โอเคได้เลยนะครับเอาละ
พี่แนนครับชายผู้ชายมากี่โมง
ครับผม มามันไม่มีผู้ชายมารับเลยเนี่ยมาก็มากับแฟนกันเนี่ยก็มันไม่ได้ไม่ได้มาเยอะนะเพื่อนๆ
อืม ผมคนหล่อเนี่ยพี่แนนข้างด้านหลังคนหล่อได้นะ
เออ รอโอ้โหดูดุเลยนะ
ได้
เขาจะต่อยผมไหมล่ะ
ขออนุญาตหน่อย
เออมันดูทรงแล้วเหมือนเขาจะต่อยผมหน่อยเนี่ยใน
เพราะว่าผมมองแล้วหล่อสุด เราเอาใจเราเอาใจผู้หญิงหน่อย
ไอเดียดีมากเลยอ่ะเดี๋ยวดูเช็คเหลี่ยมก่อนนะเช็คเหลี่ยมก่อนว่า
ได้ได้
ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่า
พี่แนน
ดูซิมากับแฟนหรือเปล่า
มี มีสาวๆไหมครับอยากให้สัมภาษณ์ผู้ชายไหมครับ
อ่าสาวๆอยากให้สัมภาษณ์ผู้ชายไหมฮะเชิญเลยนะคุณลภัสลภัสลภัสสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวอยู่พี่นายตรงนี้เลยเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์สุภาพบุรุษท่านนี้กันก็แล้วกันนะฮะโอเคนะ
พี่แนนเดินหน้าเลย
ตึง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  ชวนท้าต่อยได้ไหม ท้าต่อยได้ไหม ส่งต้องต่อยแล้วนะส่งนี้ต้องต่อยแล้วนะ พี่สวัสดีครับ พี่ถามตรงพี่ นี่พี่เป็นด้อมขุยอันใช่ไหม
ใช่ครับ
เอาดีๆพี่
ใช่
เดี๋ยวขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยนะเดี๋ยวขออนุญาตนะเพื่อนๆฮะ
มาแล้วครับผู้ชายคนแรกของพี่แนน
อ่าสวัสดีครับพี่
นี่ครับ
ชื่ออะไรฮะ
ชื่อยูฟครับ
ทำไมพี่ยุจึงได้มาชอบขุยอันน่ะ มากับแฟนหรือว่ามาคนเดียว
มากับแฟน
อ่าแฟนชอบก่อนหรือว่าไง
ไม่ผมชอบเอง
แล้วก็ให้แฟนตาม
ใช่แฟนแฟนเขาก็ไม่ค่อยได้ดูหรอกครับผมดูคนเดียวใช่
ส่วนใหญ่เป็นเรา มุ้งมิ้งนะเราเนี่ย ไอ้หนวดเคราเนี่ยได้ช่วยอะไรบ้างเรื่องนี้ไหม <laughs> ไม่ได้ช่วยอะไรเลยทำไมถึงติดตามขุยอันติดตามมานานแค่ไหนแล้ว
เออก็น่าจะประมาณประมาณเดือนสามเดือนสี่ครับ
อู้ ตั้งแต่ต้นเลยนะตั้งแต่มีปัญหาเลยนะ
ครับติด ใช่ใช่ ใช่ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นทำไมตามขุยอันมากกว่าตามเมน
ก็น้องเขาน่ารักดีครับ
อ๋อแล้วก็ไม่เคยมีปัญหาเลยเนาะ
อ่าใช่ใช่
เอางี้ตั้งแต่สามสี่เดือนตอนนั้นจนถึงวันนี้เคยมีปัญหาอะไรให้เรารู้สึกแบบไม่สบายใจไหม
ไม่เลยครับ
เออ
น้องไม่เคยมีปัญหาเลย
เออแล้วสุดท้ายเนี่ย พอมาถึงวันนี้แล้วเนี่ยมันชัดเจนเลยว่าน้องเนี่ยมีคนวิ่งมาตาม ในจำนวนหลักหมื่น ตั้งแต่วันที่ด้อมแตก
อ่า
ชั่วโมงนั้นวินาทีนั้นวินาทีนั้นรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ก็ดีใจครับน้องมีคนมาตามเยอะ
เออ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 แล้วเราเคยคาดหวังไหมว่าจะเกิดเหตุการณ์อย่างเงี้ยตั้งแต่ตอนสามสี่เดือนที่แล้วอะ
อืม ก็ไม่เคยนะเพราะว่าน้องเขาก็เป็น
รู้สึกยังไง
introvert นะก็ไม่คิดว่าเขาจะเปิดมาขนาดนี้
เออ ใช่ใช่แล้วตอนแรกที่ว่ามางานของคุณจินอะไม่เปิดตัวเลยนะ
อ่าใช่ใช่
เออผมอุตส่าห์แอบเห็นนะ
อืม
เออเพราะว่าน้องเนี่ยมาถึงก็หลบเข้าไปนั่งข้างในเลย
อ่า
แล้วก็ออกมาก็ต้องรีบออกเลยเพราะน้องไม่อยากเจอใคร
อ่าใช่
ต้องต้องยอมรับนะคนเป็น introvert
ใช่ใช่
จะเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ
ใช่ครับ
พี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อยุบครับ
พี่ยุบครับฝากอะไรเพื่อนๆหน่อยนะในการที่เราเป็นด้อมของคุณขุยอันหรือว่าฝากอะไรถึงคุณขุยอันนิดนึงนะถ้าวันนี้เขาได้ฟังคุณพูดอ่ะ
อ่าก็ขอให้น้องทำตัวน่ารักน่ารักไปนานๆ
อ่า
ครับ
อ่าสักนิดอีกสักนิดได้ไหม
<laughs> ก็ขอให้คนที่ว่ายังไม่ติดตามน้องก็ให้เข้ามาติดตามหน่อยเพราะว่า
อ่าแล้วคนที่เคยบูลลี่น้องอ่ะจะจะบอกกับคนพวกกลุ่มนี้ยังไงบ้างแนะนำเขายังไงดี
อืม เขาก็ต้องเปิดใจดูอะครับ
ต้องเปิดใจนะฮะอ่า
ใช่ต้องเปิดใจ
ก็ ต้องยอมรับว่าน้องเองเนี่ยอาจจะต้องใช้เวลาศึกษานิดนึง
อ่า ใช่ใช่ครับ
นะครับไม่ใช่ว่าอยู่ๆเนี่ยจะให้น้องแบบเปลี่ยนไปอย่างที่เราอยากให้เป็น
อ่าใช่ครับเพราะน้องมาขนาดนี้ได้ก็ถือว่าโอ้โหเยอะแล้ว
ต้นเลย อ่านะครับอ่าอ่าได้เลยพี่ขอบคุณมากนะครับ
ครับขอบคุณมากครับ
เป็นผู้ชายคนแรกที่เราสัมภาษณ์ นะครับขอบคุณมากๆเลยอ่าแล้วหล่อที่สุดเลยนะเป็นผู้ชายคนแรกที่ถูกสัมภาษณ์นะเพื่อนๆแล้วก็พูดดีด้วยแล้วติดตามเชื่อไหมฮะว่าติดตามมาได้ตั้งแต่เดือนสามซึ่งเป็นเดือนที่ด้อมยังไม่แตกเลยนะครับเราเดินเข้ามาเจาะในนี้เลยนะเพื่อนๆฮะ ซึ่งหน้าอันนี้น่าสังเกตนะว่าทำไมกลุ่มผู้ชายจำนวนน้อยนะฮะ ติดตามคุณขุยอันตั้งแต่เดือนสามเดือนสี่ นี้มีเหตุผลนะฮะว่าบางคนก็ ชอบนะครับโดยไม่มีเงื่อนไขนะครับคุณขุยอันก็แสดงความน่ารักตั้งแต่เริ่มต้นอยู่แล้วล่ะในวันที่คุณแน็กชาลีเข้าไปชนจอนะเพื่อนๆฮะเอาละเพื่อนๆฮะเดี๋ยวเราเข้าไปดูซิว่าในช่วงเวลานี้กี่โมงละสิบหก เวลายังมีพอที่สัมภาษณ์เพื่อนๆที่อยู่ในห้องนี้นะห้องนี้เป็นห้องน่ารักหมดเลยนะห้องแห่งความสุขนะคุณขุยอันนะเพื่อนๆครับเห็นไหมมีคนน่ารักเต็มไปหมดเลยเห็นไหมฮะเราตามติดชีวิตของคนด้อมขุยอันนะทุกท่านนะอันนี้เป็นสกู๊ปเลยนะทำเป็นสกู๊ปเลยนะเพื่อนๆนะอยู่ทุกคนน่ารักหมดเลยไม่มีปัญหาไม่ต้องมีการ์ดไม่ต้องมีอะไรทั้งนั้น อยู่กันแบบเนี้ยคุณเห็นว่ามันดูน่ารักแค่ไหนนี่คือความน่ารักของกลุ่มของน้องคุณขุยอันต้องบอกเลยว่าไม่จำเป็นนะครับทุกคนมีเขาเรียกว่ามีวิจารณญาณของตัวเองนะฮะใช้ชีวิตอ่าอย่างถูกต้องไม่เบียดเบียนคนอื่นแค่นี้ผมว่าพอแล้วนะเพราะฉะนั้นคลีนนะด้อมเราคลีนมากๆเลยนะฮะพี่แนนดีใจมากที่ตามเข้ามาในช่วงท้ายช่วงเอาถือว่าเป็นช่วงท้ายๆที่ด้อมเขาเรียก host ส่วนใหญ่ที่เขายังไม่ได้เข้าแล้วกันนะฮะด้วยเหตุบังเอิญนะที่เรา แพ้ แพ้ภัยช้อน <laughs> เราเลยจำเป็นต้องเข้ามาตรงนี้เลยนะก็ต้องบอกตรงนี้เลยนะเพื่อนๆนะอ่ะเฮ้ยสวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่สวัสดีครับพี่เนี่ยเห็นไหมสองท่านนี้นะพี่หนุ่ยครับเดี๋ยวเชิญสองท่านนี้หน่อยนะฮะเรากว่าที่น้องจะมาตอนนี้เดี๋ยวรอสัมภาษณ์ก่อนน้องจะมาสักนิดนึงอันนี้มาจากไหนกันนะครับ
ศรีนครินทร์ค่ะ
พี่ก็มาจากสี
ด้อมเดียวกับพี่แนนครับ
ก็คือด้อมชาลี
ต่อกนฮะ
ด้อมด้อมกกนหมดเลย
ก็
ใช่
พี่คือ
แฟนกัน
แฟน
ค่ะ
คือชอบทั้งคู่เนี่ยมันเป็นไปได้เหรอส่วนใหญ่น้อยนะส่วนใหญ่จะแยกกันชอบอ่ะ
ผมผมดูก่อนดูชาลีก่อน
อ่าแล้ว
แล้วเขาก็ดูตาม
แล้วก็ติดตาม
ติดตาม
ติดตามอ่า
ใช่ค่ะ
ใช่
สุดท้ายก็กลายเป็น
คู่
ย้ายมาที่ด้อมคู่
คู่
แล้วก็
มีความรู้สึกยังไงบ้างในในวันที่แน็กชาลีโดดเดี่ยวนะวันที่โดดเดี่ยวแล้วเรา วิ่งมาหาน้องขุยอันกันแบบหมดเลยอะช่วงนั้นเนี่ย มันทำไมมันเป็นใจดวงเดียวกันนะ
คือก็สงสารเซียล
อืม
ใช่
อยากให้เซียลมีความสุข
เอาผมถามตรงๆเนี่ย
แล้วก็ support กัน
เคยร้องไห้บ้างไหมในช่วงเวลาที่
คอคอ
มีนะมี
<chuckles>
คอคอ
บ้างใช่ไหม
ใช่ใช่
คอ
เออรู้สึกยังไงบ้างในวันที่แน็กชาลีเขาต้องอยู่คนเดียว
คือ ใช่เราก็
ตัดสินใจอยู่คนเดียว
รู้สึกได้
รู้สึกได้
รู้สึกได้ใช่
ใช่
ของพี่รู้สึกไงบ้าง
รู้รู้สึกว่าเขาเศร้า
เหมือนมีอะไรบางอย่าง
ใช่
อืมแต่ว่าบางเรื่องเราก็พูดพูดไม่
พูดไม่ได้
พูดไม่
ได้
ใช่
ได้ค่ะ <chuckles>
นะเพราะว่าเรื่องนี้ สองสังคมไทยน่ารักอย่างหนึ่งนะบางเรื่องเขาไม่ต้องพูดอ่ะให้เวลามันเป็นเครื่องพิสูจน์
ครับ
นะครับอืมอืม
ใช่ค่ะ เราก็คอย support กัน
เออ
<chuckles>
วันนี้เนี่ยเอ่อพอทราบข่าวว่าขุยอันจะเดินทางมาจากประเทศจีน
ครับ
คิดขอบคุณมากครับพี่อู้เย็นคิดรู้สึกรู้สึกต้องมาใช่ไหมฮะวันนี้
ครั้งแรกที่มารับโค้ช
ครั้งแรกใช่ใช่ไม่เคยรับ
ครั้งแรกเลยเหรอ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไม่เคยมา
ซึ่งมันมาแบบมากันหลายโฮสแล้วนะ
ใช่ครับ
แต่นี่คือเป็นครั้งแรกเลย
ครั้งแรก
ใช่ค่ะ
โอ้เพื่อนๆฮะ
ดอม ดอมทันตะวันที่มา
เป็นด้อมทานตะวันหมดเลยนะพี่แล้วในตัวตัวไอดีของเราเนี่ยได้ติดอ่าอีโมจิบ้างไหมหรือว่าซ่อนตัว
ค่ะ
ติดกกนอยู่ครับ
ติดกกน
ใช่ ติด
นะครับเป็นด้อมกกนเพื่อนๆนะครับแล้วก็มาสนับสนุนคุณขุยอันด้วย
ดอมกกน ใช่ชอบครับ
ค่ะ
ฝากอะไรให้กับขุยอันนิดนึงถ้ากรณีคุณขุยอันเนี่ยมีคนตัดแค่คลิปเราไปไปไปทำนะฝากถึงคุณขุยอันนิดนิดหนึ่งแล้วกันว่าเป็นไงบ้างฝากเลยฮะเชิญเลย
ก็อยากให้น้องสู้ๆครับอย่าไป อย่าไปหยองกับโลกโซเชียล
เออ
ครับผม
สุดมันมีอุปสรรคบ้าง
ใช่มันมีความสุขความทุกข์มันรวมๆกันไปครับ
นะครับ อ่าให้กำลังใจคุณขุยอันนิดหนึ่ง
ก็
ได้ก็คอย support อย่างนี้เรื่อยๆค่ะ
อ่าตบมือเลยนะเออขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณมากนะเพื่อนๆครับน่ารักทุกคนบอกเลยน่ารักทุกคนในช่วงเวลานี้นะเดี๋ยวเราต้องไปรอนะน้องขุยอันกันแล้วกันนะว่าร้อนมากเลยเนาะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ไหวแล้วพี่อ่าเดี๋ยวเราขอขออนุญาตนะพี่ เดี๋ยวเราไปติดตามคุณขุยอันนะคิดว่าใกล้จะมาแล้วล่ะเพื่อนๆผมก็นะครับน่าจะสัมภาษณ์ไม่ทันแล้วเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปรอน้องขุยอันเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆว่าไป พี่หนุ่ยครับเชิญฮะเดี๋ยวรอไปรอคุณขุยอันเลย อ่ะอยู่ตมนะพี่พี่ต้อมบอกแล้วอยู่บริเวณตมอยู่นะเพื่อนๆฮะ นี่ฮะ ใครเด็กกว่านี้มีอีกไหมฮะ ใครเด็กกว่านี้มีฮะด้อมด้อมขุยอัน
นี่ นี่คืออายุน้อยที่สุด
เด็ก เด็กกว่านี้มีอีกไหมฮะ
ได้แล้วพี่แนนนี่อายุน้อยจริงๆ
ไม่น่าไม่น่าจะมีแล้วนะฮะ ตอนนี้กำลังเล่นกับพัดลมนะฮะเล่นกับพัดลมมากคุณแม่คุณพ่อ
พี่แนนต้องเข้าสัมภาษณ์แล้วนะพี่แนน
มากับคุณพ่อคุณแม่เหรอ
ใช่ค่ะ
พี่แนนต้องเข้าสัมภาษณ์แล้วนะครับ
แล้ว น้องรู้หรือยังว่าขุยอันเป็นใคร <laughs> น้องอาจจะยังไม่รู้ขุยอันคือใครคะ ขุยอันคือใครคะ โอเค เฉียนหน้าเฉียนย่า <laughs> ออกภาษาจีนเลยขอบคุณนะคะ <laughs> มีดอกทานตะวันด้วยนะ นึกยังไงพาลูกมาด้วยหรือว่าไม่มีคนดู
ใช่ค่ะไม่มีคนดู
โอเคสรุปไม่มีคนดูนะแต่ต้องพาลูกมาด้วยติดตามมานานแล้วหรอ
นานแล้วค่ะตั้งแต่ต้นปีที่แล้ว
เฮ้ยอีกคนแล้วนะติดตามตั้งแต่ต้นปีที่แล้วนะฮะตั้งแต่
ไม่เมื่อเมื่อก่อนอ่ะชอบแบบชอบเข้าไปเก็บเหรียญห้องน้อง
เอาจริงดิอ๋อเนาะมันมีคนโยนเหรียญบ่อยเหรอ
เขาโยนตลอด
อ่า
โยนแบบเยอะอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า ก็เลยไปตามอยู่ห้องน้องเลยแล้วตามจนอยู่อย่างแล้วดีใจไหมพอด้อมแตกปุ๊บทุกคนย้ายมาอยู่ขุยอันหมดเลย
ใช่ค่ะ ใช่ ดีใจดีใจ
มันแบบเหมือนเหมือนมาเสริมทัพเสริมพลังกัน
ใช่
เออเออวันนี้ถ้าถ้าจะพูดถึงคุณขุยอันนะจะจะน้องเขาฟังอยู่เนี่ยจะจะพูดถึงเขาว่ายังไงบ้าง
ก็คือชอบที่เขาเป็นคนแบบเก่งแล้วก็แบบ เป็นคนที่ทัศนคติดีอะค่ะ
โอ้จริงๆเหรอ
ใช่ใช่
ทั้งๆที่เขาพูดไทยไม่ชัดนะ
คือเขาจะเป็นคนที่แบบว่า มีความคิดเป็นของตัวเองอะค่ะแต่ว่าแบบไม่ทำร้ายใครอะไรเงี้ย
อุ้ย เขาดูจะรู้สึกขนาดนั้นแล้วนะเพื่อนๆอ่าต้องยอมรับความจริงนะว่าถ้าด้อมขุยอันที่ตามจริงๆเนี่ยเขาก็จะรู้รายละเอียดของน้องทั้งหมดเลยว่าน้องแบบไหนยังไงมีช่วงบางเวลาที่น้องเองก็อาจจะเศร้าอาจจะอะไรเนี่ยพวกเราให้กำลังใจน้อง
ใช่ใช่ ใช่
มีไหมน้อง
ร้องไห้ตามเลย
เฮ้ยถามจริงมีมีร้องไห้ด้วยเหรอคุณพี่ เอาขนาดนั้นเลยเหรอมันใช่ไหม
ใช่แต่ปกติอะก็คือแบบว่าก็ก็แบบว่าติดตามหมายถึงว่าเป็นดาราหรือใครแต่ว่าไม่เคยมารับอย่างนี้แบบแฟนก็พามาอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ
ใช่ครับนี่ครั้งแรก
โอ้โหนี่แฟนมาด้วยนะเป็นครั้งแรกเลยที่อุตส่าห์มารับคุณขุยอันที่สนามบินสุวรรณภูมิเลยนะครับ
ใช่ ใช่ใช่ค่ะ ใช่
คุณแฟนครับฝากหน่อยดิฮะเกี่ยวกับคุณขุยอันถ้าเกิดคุณขุยอันฟังอยู่จะฝากอะไรเกี่ยวกับน้องหน่อย
ครับผม ก็ ก็ฝากบอกว่าขอบคุณมากที่มาทำให้
เติมเติม
แฟนผมทำให้ผมแฟนผมมีความสุขใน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 หลาย ๆ ครั้งที่เขาเครียดหรือเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะนั่งดู ไลฟ์ของขุยอานดูคลิปย้อน หลังดูอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนเขาก็จะรู้สึกว่าแบบ มันทำให้เขาอะมีความสุขในแต่ละวันอย่างเงี้ยเวลาเลี้ยงลูกเขาเหนื่อยเขาก็นั่งดูอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็แบบเขารู้สึกว่าแบบเป็นคนหนึ่งที่ที่อยู่ในส่วนหนึ่งของชีวิตเขาเลยนะเอาจริง
สุดยอด เอาว่าด้อมครอบครัวนะ
แต่ร้องไห้เลย
เอาว่าด้อมครอบครัวแล้วกันนะ
ใช่ใช่
เป็นเป็นด้อมครอบครัวเลยนะเพื่อนๆก็ถือว่าเป็นศักยภาพหนึ่งที่คุณขุยอันมีในกลุ่มพวก ทานตะวันกันแล้วกันทำให้หลายๆคู่นะเขากลับมารักกันอีกอะไรแบบมากขึ้นนะเอาง่ายๆว่ามันมีเวลาอยู่ร่วมกันเยอะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่
แล้วคุยภาษาเดียวกันหมายถึงว่าชอบด้วยกันทั้งคู่ไม่ได้ตีกัน
ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วเมนหลักของของพวกเราล่ะอย่างคุณชาลีเป็นไงบ้างฮะรู้สึกไงบ้าง
ก็
ได้เลยนะได้เลย
ใช่
<laughs> เมเมนหลักคุณชาลีให้กำลังใจคุณชาลีหน่อยนะฮะ
ผมผมผมไม่ค่อยได้ติดตามฝั่งคุณชาลีซะมากกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่าเราเราก็อยู่กับแฟนเราก็เอ้ยแฟนดูอะไรเราก็ดูตาม
โอ้สุดยอดเลยนะ
เอ๊ะ
อารมณ์แบบนั้นมากกว่าเราก็เลยมองว่าอ๋อที่ผ่าน
อ่า
แต่
มาแบบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบว่า จะชอบแบบ บางทีอ่ะเขาจะไม่ได้แบบติดตามจริงๆอะค่ะแต่ว่าเขาจะเป็นคนที่แบบว่าเฮ้ยเขาเขามีดราม่าอะไรกัน
อ่
อ่ะเราก็จะ
รู้ก่อน
า
เราก็อยากเผือก
รู้ก่อนรู้ก่อน
อ่าเวลาดราม่าพี่เขาติด
ชอบเผือกชอบเผือก
พี่เขาก็ติดตามแหละแต่ว่าติดตามอยู่ห่างๆนะครับ
ใช่ครับ
ใช่ใช่ไม่ไม่ได้แบบว่า
ติดตามอยู่ห่างๆนะไม่ได้ติดตามแบบ
ไปแบบ
บางครั้งเราก็กลัวจะตกเทรนด์
เจาะจง อ่านะก็อย่างนี้เลยนะ
ใช่ แต่ไม่ค่อยแบบไม่ได้ไปมีแบบส่วนร่วมอะไรที่แบบว่าคอมเมนต์หรืออะไรอะไรเงี้ยเราจะเน้นแบบว่ากดไลค์แล้วก็ repost อะไรเวลาเห็นแบบคลิปอะไรอย่างงี้มากกว่าแต่ว่าเออคอมเมนต์ก็แบบว่าติ๊กเกอร์น่ารักน่ารักอะไรอย่างเงี้ยให้กำลังใจอะไรอย่างงี้มากกว่าค่ะ
เออ นี่ก็เป็นด้อมเขาเรียกด้อมสะอาดแล้วกันนะผมตั้งชื่อใหม่นะด้อมสะอาดนะด้อมสะอาดเลยขอบคุณมากๆเลยนะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เจ้าหน้าที่ทั้งคู่เลยนะเพื่อนๆเดี๋ยวเราไปตามต่อข้างนอกกันแล้วกันนะคาดว่าอีกไม่กี่นาทีคุณขุยอันจะเดินทางมาถึงอ่าพเรียนเกตเก้าแล้วนะครับเพื่อนๆนะฮะในช่วงเวลานี้พี่แนนขออนุญาตอ่าเก็บเก็บอ่าเก็บแบตเตอรี่ไว้นะไว้ไว้ใช้ในการสัมภาษณ์อ่าหรือว่าไว้ในการ ไลฟ์ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไปนะเพื่อนๆครับ อ่า อ่าขอบน้องทั้งคู่ไปไหนแล้วนะขอทีมงานเราไปไหน ไฟยังขึ้นอยู่นะไฟยังขึ้นอยู่นะเออโอเค อ๋อเรานึกว่าฝั่งนู้นคือด้อมเราไม่ใช่นะเนี่ย คนละด้อมกันเลย โอเคก็ เหนื่อยนะเหนื่อยนะต้องบอกเลยว่าเหนื่อยเหมือนกันนะพี่ถามจริงร้อนไหม
ร้อนพี่แนนร้อนร้อน
เออพี่ก็ร้อนอ่ะแต่ว่าวันที่วันที่แกไปไปไปอยู่ตรงอะไรวะตรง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 เกาะกลาง เรียกร้อนที่ไหนผมขับรถผ่านทุกวันขับไม่ทัน ร้อนร้อน ตอนหลังแกก็ต้องขยับไปอยู่ฝั่งโน้นไม่ว่า
ใช่ ไม่ว่าไม่ว่าครับมันร้อนผมก็เลยแบบบอกให้อย่ามาใกล้ๆแล้วก็ออกไป
มาแล้วนี่
ออกไปไป
เหรอ
เงียบๆครับหวานเจี๊ยบสบาย ติดไม่นานเอง
ไม่แล้วทางลูกลูกเด็กอ่าหมายถึงลูกค้าเนี่ยเคลียร์หมดแล้วเหรอ
เขาจะเปิดให้คืนไปเรื่อยนะ
จริงเหรอ
เขาเปิดให้คืนเขาเปิดร้านแต่ว่าไม่มีขายแต่แค่เรา
อ๋อ อ๋อว่าเขาฟื้น เขาเก่งเขาฟื้น
ธุรกิจ
ใช่ ขอบคุณพี่ยอดมากเลยนะพี่ยอดให้สัมภาษณ์กับผมด้วยนะเมื่อกี้นะก็พี่ยอดก็ไปติดตามนะฮะเหมือนเมื่อกี้อะไรนะพี่พี่หนุ่ยเชิญนะ เมื่อกี้เมื่อกี้ได้บอกโอเคนะเพื่อนๆฮะน้องขุยอันกำลังจะเดินทางมาแล้ว เราก็ทำหน้าที่อยู่ห่างๆให้เพื่อนๆอย่างห่วงๆนะครับในชั่วโมงนี้นะเพื่อนๆครับด้อมขุยอันฮะผมจะ พี่หนุ่ยครับ เราจะทำการเดินนับก้าวว่าด้อมขุยอันยาวกี่เมตรทางนี้เลยพี่เริ่มนับเลยปะ เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายผมไปถ่ายผมไปนะฮะเชิญครับหนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่ยี่สิบห้ายี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปดยี่สิบเก้าสามสิบสามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่สามห้าสามหกสามเจ็ดสามแปดเอ้ยเอ้ยเดี๋ยววันนี้เจ้า สามเก้าสี่สิบ สี่สิบ เก้า เส้นทางสี่สิบเก้านะ เอฟ ซี แฟนคลับของ
เราไม่ต้องเอาช้อนเราเอาขวดหมุนก่อนไหม พี่แนนเรามาถึง
ไม่
ที่แล้วนะ
มันจะไม่ขังมันไม่ขังนะ เชิญฮะเดี๋ยวเราไปเจอ เอ็ม วี พี รูปหล่อของเราหน่อยนะฮะ สวัสดีครับ เอ็ม วี พี รูปหล่อฮะ พี่โจเปิด
มองเห็นเหรอเล่นเห็นเลยเนี่ย
เห็นเห็นเห็นชัดอยู่พี่โจเปิดเพลงทุกวันเลย
วันนี้ผมไม่ได้ผม
ใช่ใช่
ไม่ได้เอาเอา power bank มานะ
อ๋อพี่สวัสดีครับสวัสดีครับ
จำได้ใช่ไหม
ถามตรงๆพี่
ได้จำได้พี่ก็ประทับใจแทนน้องนะ
power bank
เออ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คือ
นี่มี
คือวันนี้เนี่ย คือเรา เราเราเราแบบไม่เคยเห็น หน้าเนื้อนะคิดยังไง
จริงจริง
ตอน
นี่มี
คือวันนี้เนี่ย คือเราเราเราแบบไม่เคยเห็นหน้าเนื้อนะคิดยังไง
จริงจริงผมสำหรับผมตอนนี้นะเพราะว่ามันดูมิติต่างๆมันมีความร่วมมือร่วมใจ
ตอนเออ ถูกถูก ใช่ ใช่ฮะใช่ใช่
ไม่ได้ต้องมี ใครมานั่งบัญชาการหรือสั่งอะไรเลย
ถูก ใช่ถูกก็คือทุกคน คือที่เคยเห็นกันนะนะ
เออ
ก็คือทักทายกันแบบ happy กันหมดไม่มีอะไรเลยเอา ค้างเหรอแบตหมดหรือร้อน
เดี๋ยวน่าจะแบตหมดหรือร้อน
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
ยัง เหมือนกันนะนะ
เออ
ก็คือทักทายกันแบบ happy กันหมดไม่มีอะไรเลยเอาค้างเหรอแบตหมดหรือร้อน
เดี๋ยวน่าจะแบตหมดหรือร้อน
สิบเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์
ยังเหมือนกันนะนะ
เออ
ก็คือทักทายกันแบบ happy